เจมส์ดูนะใครยกมือคนแรกให้เจมส์เลือกเลยนะ
โอ้พี่เลือกดีกว่า <laughs> ผมถามให้ไหม
อ้าวโอเคในโฆษณาครับเจมส์ เอามือลงก่อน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 มือลงก่อนมือลงก่อนเจมส์ขับรถสีอะไรฮะ
เอามือลงมือลงเอามือลงเอามือลง เฮ้ยโอ้โห
คนนี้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 
นี่ตาไวตาไว
สีอะไรลูก
สีอะไรครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ถูกต้องไหมถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
อ้าวมอบให้น้องเลยเจมส์
โอเคโอเคโอเค
เอาถุงไปด้วยเอาถุงไปด้วยเอาถุงไปด้วย เอาถุงไปด้วยโอ้โห เอาสิแชร์กันต่อเลยดีกว่าเจมส์ครับ
ครับ
We control We control นะฮะ We control คือการทำงานร่วมกัน กี่คุณลักษณะฮะ
โอ้โหยกกันมือยกมือยกมือยกมือไหนไหนไหน
คนนี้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 เมื่อกี้เห็นยกไว้เลย
ไปเลยไปเลย
กี่คุณลักษณะลูก ตอบชัดๆเสียงดังฟังชัด ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอห้าถูกต้องไหมฮะถูกต้องนะครั
ถูกต้องครับ
บ
โอ้มี
เป็นหมอน
เป็นสีที่ผมโปรดด้วย
โอ้สีชมพู
นั้นผมขอ เอาไม่ได้เหรอขอให้เขาให้น้องเขาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจมส์จะมาจุ๊บของน้องไปทำไม
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
นะฮะอ่ะต่อมาแน่นอนเลยครับ อันนี้ เราถามว่า
ครับ
สโลแกนที่เกมพูดในโฆษณาคืออะไรฮะ อะไรนะครับ เจมส์สั่งได้คุณสั่งได้ครับ ใช่ปะครับ
ผมว่าตอบได้ทั้งหมดทุกคนเลยครับใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ใช่ถูกต้องคนไหนนะเจมส์ครับให้เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเอาสิเป็นการแบบว่าเราถามคำถามแบบง่ายง่ายง่ายมากๆนะฮะอ้าว
ถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะ
ตอนนี้
ใช่ไหมใช่ไหมง่ายง่ายง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายมาก เดี๋ยว
โอ้มีหลังเวทีด้วยเหรอ อ๋อโอเคโอเค
มี เรามาฝั่งนี้ไหมเราถามตรงนี้กันไหม
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
สักข้อหนึ่งสักข้อหนึ่งสักข้อหนึ่ง ตรงนี้